ณ ตำบลหนองปรือ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี ชุมชนแห่งนี้มีภูมิปัญญาและวัฒนธรรมอันโดดเด่น หนึ่งในอัตลักษณ์สำคัญ คืออ้อยอุ ผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาช้านาน แต่ยังขาดมาตรฐานด้านการผลิตและการขยายตลาดสู่ผู้บริโภคในวงกว้าง มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีจึงได้ดำเนินโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์หอมปรืออ้อยอุ กลุ่มสตรีตำบลหนองปรือ โดยมีเป้าหมายสำคัญ เพื่อพัฒนากระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐาน ยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการ เพิ่มมูลค่าและความสามารถในการแข่งขัน พร้อมทั้งส่งเสริมการรวมกลุ่มในลักษณะคลัสเตอร์พืช เพื่อสร้างความเข้มแข็งในพื้นที่ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแบบครบวงจร กระบวนการดำเนินงานประกอบด้วย การยกระดับกระบวนการผลิตสู่มาตรฐาน ระบบการจัดการความปลอดภัยอาหารและเครื่องดื่ม การพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์อ้อยอุ รูปแบบใหม่ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และการออกแบบผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างเอกลักษณ์และความน่าสนใจ ผลลัพธ์ของโครงการคือการพัฒนาผลิตภัณฑ์อ้อยอุ สู่อ้อยไซเดอร์ เครื่องดื่มคุณภาพสูง สะอาด ปลอดสารเคมี เก็บรักษาได้นาน และมีรสชาติถูกใจทั้งกลุ่มผู้รักสุขภาพและคนรุ่นใหม่ ช่วยลดการสูญเสียจากน้ำอ้อยสดที่จำหน่ายไม่ทัน เพิ่มรายได้แก่ชุมชน และสร้างช่องทางการตลาดออนไลน์อย่างยั่งยืน โครงการนี้ส่งผลให้ 1. ผลิตภัณฑ์ชุมชนจากนวัตกรรม องค์ความรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้รับการยกระดับเศรษฐกิจฐานราก และขยายสู่ตลาดออนไลน์ 2. องค์ความรู้และนวัตกรรมที่ดำเนินการร่วมกับชุมชน สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม 3. ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เข้าร่วมโครงการได้รับการพัฒนาและยกระดับมาตรฐาน และคุณภาพให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จที่สะท้อนพลังขององค์ความรู้ นวัตกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ผสานกันอย่างลงตัว เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานราก และเสริมสร้างความมั่นคง ยั่งยืนให้แก่ชุมชนตำบลหนองปรือ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่นอย่างแท้จริง